มันควนเข้ามาแห้ง
ค่ะพี่น้องบรรยากาศนะคะ
ถ้าปักแล้วเอากระถางธูปออกไว้ด้านข้างเลยนะครับไปไว้ด้านข้างไกลๆหน่อยเด้อ
พิธีบวงสรวงนะคะกำลัง จุดธูปกันค่ะ
เพราะว่าควนเข้ามา ทั้งบอดโจเฮากับว่ามีเสียง
ควรไม่ควรแล้วแต่ดาดังไฟ
เขาจุดธูปแล้วต้องควันแน่นอน
ถ้าพร้อมแล้วให้ลูกหลานมานั่งที่เดิมทุกคนนะครับเราจะเข้าสู่พิธี
โอ้ยลืมข้าวเดี๋ยวจะมานั่ง ตามสบายไปเลย
มหามงคลนะครับ คือพิธีบวงสรวง เชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาอนุโมทนาสาธุการกับลูกกับหลานนะครับ
3 มือใส่ 2 มือ
เริ่มพิธีแล้วนะคะพี่น้องตอนนี้กำลังจุดธูปกันค่ะศิลปินหมอลำสุขุสุคนเลยนะคะในทีมงาน
เลี้ยวไปแล้วเลี้ยวไปยกไปไปทางคุณ
เอาธูปออกลูกหลานมาที่นี่ ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาแล้วนะครับ
ยกช้างถูกไปแล้วเกี้ยงเกี้ยงเกี้ยงยกช้างถูกไปไปฟังนั่นคุณ ยกช้างถูกไปตั้งไว้นั่นคุณ ล่มมาทั้งที เอาช่วยกันช่วยกัน ยกไปไว้ทางซ้ายมือ
<coughs> โอ้ย จามเลย <coughs> หิวน้ำจ้ะเนาะบัดนี้ เดี๋ยวน้ำกูกิน <coughs> เอ้า
โอ้โห
มีงานเมื่อใดบัดนี้
โนว่า นั่น
งานรถแห่ไหม
มันรถแห่ ลอยลอย เดี๋ยวนี้บ่มี
อ๋อเดี๋ยวนี้บ่ทันมี รถแห่กับพุ่นละออกพรรษา
ฮะ
รถแห่ออกพรรษาแล้วบุญกฐิน
เดี๋ยวนี้บ่มีเดือนหน้า
<coughs> เออ
บ่มี
ไปบ่ไปวงใหญ่บ่
อันคันอยู่ไกลก็ไปเขามีน้ำมันลงน้ำมันรถก็ไป ไปแล้วล่ะ
ไปบ่
ดีก็บ่มีหยังเฮ็ดหรอก
วาดต้องไปหาน้ำกินหรือเปล่าเนี่ย <coughs> อาการของคนอยากกินน้ำ ผู้ใดเสียฉีตารวยๆอยู่นี่ อ๋อ ว่าได้กินอยู่ <coughs> โอ้ยแม่อีก หิวน้ำปะ ไปกินน้ำก่อน ฮะ ไปกินน้ำก่อนหิวน้ำเด้ ไม่กินกาแฟแล้วมันเป็นแบบไหน น้ำ ต้องกินน้ำ
อยู่ไกลหรือว่าบ่สะดวกมากเขาก็มี ออนไลน์
เอาไก่แข็งมันเหนียว
เด้ หน้าเนียนกระดอนี่นี่
สวยจ้า
ขี้มูก
พาลูกหลานทุกผู้ทุกคนพนมมือขึ้นนะครับ ต่อไปเข้าสู่พิธี
น้ำ เอาบ่
มหามงคลนะครับ เพื่อจะได้เป็นสิริมงคลแก่พวกเราและชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เนี่ย บ่สิเฮ็ดดอกตัวนี้ เราจะไปกินน้ำ
สาธุสาธุสาธุสักเคกาเมเทพเจ้าเราเทวา
เนี่ย มันคือปากกับแย่ไปนี่ว่าจะไปกินน้ำไหม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายลูกค้าเทวาลูกค้าเทวดาพ่อปู่แม่ย่าเจ้าที่เจ้าทาง
ฮะ ว่าจะไปกินน้ำ
ผู้มาสถานเคหสถานข้าพเจ้าอาจารย์ทวีศักดิ์ชิมหลวง
นั่งก่อนค่ะ
ขอกราบขอไหว้ขอสักการะบูชาพ่อปู่ขอสักการะบูชาแม่ย่า
ขอหน่อยเด้อ ขอหน่อย ขอหน่อย
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีวันมหาฤกษ์วันมหาชัยวันมหามงคล
โอ้ยนั่งได้บ่นี่
ข้าพเจ้าขออนุญาตประกอบพิธีกรรมประกอบพิธีการเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่หลานชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นะ ทำพิธีก่อน โอ้ยเนาะหิวน้ำ
มื้อนี้โดยการนำของคุณแม่สุภาพนามวงศานายยมนินนามวงศา นางอนงนุชนามวงศาเด็กหญิงรำเพลินนามวงศาเด็กหญิงลำแพนนามวงศานายอำนาจนามวงศานางอำพันธ์รองหงคดีเด้อ
โอ้ยหิวน้ำ
ขอปากกาไว้นะครับ คุณคำคูณศรีสุขป๋าช่วยผ้ามวลนะครับเด้อทุกผู้ทุกคน
บ่บอกแล้วแต่ทีแรก
ที่ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อมานี่ขอให้ลูกให้หลานจงหังจงมีจงร่ำจงรวยบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาอนุโมทนาสาธุการน้ำลูกน้ำหลานณบัดนี้
มีคนถามหา มานะกับแม่ ลูกชายตื่นสายเหรอ
กันว่าซั่น
นะโม
บ่น่านอนเลย
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุออปออปองใจผู้ขาสอดส่องเห็นเดือนเห็นดาวตาผู้ขาขาวเห็นดังนำฟ้าอาปากขึ้นพญาลังลงมา
นึกว่าไลฟ์สด
อ่องต้องหนาสาวหน่อยอ่างคำเจ้าผู้อยู่หันเดียวมาดีแน่เจ้าหัวธรรม
เก็บ ใช่ออกมานานหลายๆก่อน
ผู้เพิ่นสอนสั่งให้เรียนได้ดอกสุอันข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาบารมีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูธรรมาภิรามผู้ประสิทธิ์ประสาทเวทพุนพระคาถาให้แก่ลูกแก่เต้าหลวงปู่รามอยู่บ้านทาสาลาเด้อมื้อนี้ลูกเต้ามาสมมุตินามเป็นพอพามเชิญองค์การบวงสรวง
มีคนถามหา มีคอมเมนต์
ในการไหว้คู่ขอบคู่ในการเปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบารมีหลวงปู่พระครูธรรมาภิรามจงมาบันดลบันดาลให้ลูกให้หลานที่อยู่ณที่นี้พนมมือกราบไหว้อยู่ณที่นี้ บารมีปู่ห้ามัดก็ดีเด้อจงได้โปรดมาแผ่เมตตาให้ลูกให้หลานทุกผู้ทุกคนให้อยู่ดีมีสุขให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีลูกหลานนึกหวังสิ่งใดขอให้เป็นผลสำเร็จลูกหลานนึกหวังสิ่งใด บ่เหนือบาก็แรงขอให้เป็นผลสำเร็จขอให้เป็นผลสำเร็จณบัดนี้ณเวลานี้ข้าพเจ้าจึงขอพร ด้วยเถิดสาธุพร้อมกันครับสาธุ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณัง
ก็จะไปกินน้ำ
คัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมัสสะ รติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนายโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสาบุคราเอสาภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชริกรณิโยอนุตตรังบุญญังเขตังโรกัสสา
ยอดมาลัย
ติ
สาธุ
ยอดมาลัย
บัดนี้ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ทำอะไร
ผู้มีหูแก้วและตาทิพย์จงได้โปรดมาอภิบาลสาธุการกับลูกกับหลานณบัดนี้ อุกาสะอุกาสะข้าพเจ้า อาจารย์ทวีศักดิ์ฉิมหลวงข้าพเจ้าขอถวายธูปเทียนทองตาทั้งสองของข้าพเจ้าคือชวราอันรุ่งเรืองฉายข้าพเจ้าขอถวายแด่พระพุทธข้าพเจ้าขอถวายแด่พระธรรมข้าพเจ้าขอถวายแด่พระส ง วันนี้ข้าพเจ้าขออนุญาตประกอบพิธีกรรมประกอบพิธีการ ขอให้เป็นกรรมสิทธิ์องค์การปิทุนนังอุปนังบรมาอธิกเปสุอากโตปัญจ ปะทุมังทิสาวะนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าจะขอสรรเสริญถึงคุณมารดา12คุณบิดา21คุณภัย6คุณลม7คุณอากาศ10คุณอักษร41คุณอักขระ33คุณอัศวาสคุณนิสวาสคุณนาดวงแก้ว3ประการคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณปัญญาญาณคุณพระโสดา คุณพระสกิทาคาคุณพระอรหันตาคุณพระมรรคสี่คุณพระผลสี่คุณพระนิพพานหนึ่งจึงเป็นก้าวเข้าด้วยกันวันนี้คุณแม่สุภาพนามวงศา คุณโยมนินนามวงศานางอนงนุชนามวงศาในอำนาจนามวงศาลูกหลานทุกผู้ทุกคนชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมกับผู้สนับสนุนที่นั่งพนมมือกราบไหว้อยู่ณตรงนี้ก็คือคำคุณศรีสุขป่าช่วยพาม่วนก็ดีจงได้โปรดมาอนุโมทนาสาธุการกับลูกกับหลานณบัดนี้ลูกหลานนึกหวังสิ่งใดไม่เหนือบากกว่าแรงขอให้เป็นผลสำเร็จขอให้เป็นผลสำเร็จเร็วพลันณบัดนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญคุณศีลบารมีคุณทานบารมีคุณสัจจะบารมีคุณวิริยะบารมี คุณขันติบารมีเป็นที่เมตตากรุณามุตตาเวขาคุณว่านคุณยาคุณตะกรุดพิสมรคุณผ้าประเจียดคุณผ้ามงคลคุณผ้ามหาศาสตร์อันเดืองเดชพิเศษสุดลูกหลานขออัญเชิญท่านทั้งหมดจงลงมาประชุมอวยพรพระพรชัยณบัดนี้ข้าพเจ้าขอเชิญปู่ฤาษีนาวัวปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนารายณ์ปู่ฤาษีสัตนารายณ์ปู่ฤาษีอิศวรมุนีภพปู่ฤาษีดาบทปู่ฤาษีไกรสอน108พระองค์จงมานั่งเป็นประมุขเป็นประธานเมื่อมาแล้วจงได้โปรดมาแผ่เมตตาเพิ่มบุญเพิ่มบารมีให้ลูกให้หลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจงประสบผลสำเร็จเดินทางใกล้เดินทางไกลขอให้แคล้วคลาดและปลอดภัยทุกผู้ทุกคนไปแห่งหนตำบลใดในประเทศไทยแห่งนี้ก็ขอให้ลูกให้หลานมีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการจงปกปักรักษาคุ้มครองปัดเป่าทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บสิ่งไม่ดีไม่ร้ายอย่าได้มาก้ำกายลูกหลานชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยเถิดพระเจ้า ข้าเอาสาธุดังๆ พระเยภาพว่าด้วยเถิดพระเจ้าข้าให้ลูกหลานสาธุเด้อผู้ใดสาธุแห้งสาธุดังก็โมให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งวัดสิมา
คลิปนี้ เอา คลิปนี้ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่น้อง
เอาสาธุเถอะแม่พี่น้อง